สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันในเกม Mini World CREATA ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ ไปเล่นกันใน map Parkour Food ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีอาหารอะไรน่ากินกันบ้างนะคะทุกคน โอเคมาถึงนะคะ เราก็มาเจอกับโอ้โหดิ้งค่ะทุกคนดูดิทางขึ้นพุดดิ้งนะคะน่ากินชะมุดเลยไปเลยละกันค่ะ ขึ้นมาแล้วยาฮู มาถึงนะคะด่านแรกนะคะ เราก็เจอกับ ดังโงะอะเปล่าดังโงะหรือเปล่านะคะ ขนมญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ทุกคนปะเดี๋ยวเราก็จะกระโดดทางยากเลยแล้วกันนะ มันมีทางง่ายกับทางยากนี่ มาทางยากครับทุกคน อุ้ยแตงโมอุ้ยทุกคนรู้หรือเปล่าว่าแตงโมเป็นผลไม้ที่พี่ขวัญชอบกินมากเลยนะคะ นี่อุ้ยแตงโมน่ากินขอกินได้มุ้ย อร่อยค่ะทุกคน โอ้โห งั้นผมขอเลือกไปทางง่ายเลยละกันนะ <laughs> ขอเลือกไปทางง่ายเลยละกันนะจ๊ะ อุ๊ย เฮ้ย ไปครับ กระโดดไปครับ อุ๊ย มีประตูด้วยตรงนี้โอ้เสียงอะไรอ่ะไอเสียงรถอันนั้นแน่เลยอะทุกคน มันดังถึงตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ เสียงมันมาหายหายอะไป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 รีบกระโดดเลยอะค่ะ ต้องหนีห่างจากไอ้รถตรงนี้ มันดังมากเลยทุกคน และเดี๋ยวนะ <laughs> ชิบะใส่ก้นเหรอ มาไงก่อน โอเค อันนี้ก็ไม่ยากค่ะทุกคน กระโดดแล้วก็ลอยขึ้นมานะคะเฮ้ยลอยติดหัวไงล่ะ เอาใหม่ใหม่ใหม่ลอยใหม่ลอยใหม่ โอเค ไปแล้วครับ ลอยเลยครับเว้ยลอยอีกรอบได้ไหม ลอยอีกทีได้ไหมเว้ยลอยอีกทีได้ไหม ลอยครับ โอเค <laughs> ไปแล้วไปแล้ว มันง่ายจังเลยด่านนี้ยาฮูลอยขึ้นมา โอ้โห มี Nyan Cat ได้ไงก่อน Nyan Cat เป็นอาหารเหรอ ขอกินได้ไหมเจ้าเหมียวงำกินแมวแล้วจังหวะนี้ อ๋อ นี่เป็นทางล่องหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทางสายกลางแล้วกัน ทางสายกลางอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดหรือเปล่า กระโดดมาแล้ว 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 กระโดดเออล่วง <laughs> ล่วง ล่วงเฉย มัวแต่มองข้างบนน่ะทุกคน มันก็เลยกระโดดแบบไม่เป็นจังหวะ เราไม่ต้องดูได้ไหม แล้วก็กระโดดไปเลย ว้า <laughs> ไม่ได้ ล่วงอยู่ดี ไปแล้ว ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้มันทางสำหรับคนแบบคนเก่ง ทุกคน ทางสำหรับคนเก่ง เขากระโดดกัน แล้วทำไมมันเดินไม่ได้ อ๋อ มันก็เดินได้หรือเปล่า มันดูเหมือนติดอะไรไม่รู้อะต้องกดกระโดดอะทุกคน งั้นกดกระโดดไปละกัน ลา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  โอ้โห มีให้ตอบคำถามค่ะทุกคน เขาน่าจะถามว่าเขาน่ะผู้สร้างเนี่ย ID อะไร ใครจะไปรู้นะผมไม่ได้ดูไว้ด้วยสิ อันนี้ละกัน ว้าย ร้อน ร้อนแรงแต่กับไฟเยอะ ลืม save ลืม save ลืมอะไรก็ได้ แต่อย่าลืม save ได้ไหม <laughs> ลืม save ได้ยังไงกันอ้ายเกือบร่วงเกือบร่วง ลืม save ได้ยังไงกันเนี่ย โอเค save ก่อนทุกคน อันนี้หรือเปล่า หุ้ย อันนี้ถูก โอเคขวา แล้วก็อันนี้เขาถามว่าชิงไกไดยองวังชัง อะไรล่ะ อะไร อะไรก่อน อันนี้แล้วกัน ปึ๊บ ไม่ถูกครับ ไม่ถูก ไม่ถูก งั้นเราไปตอบซ้ายสุดแล้วกัน ซ้ายสุด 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 ลงไป อุ๊ย ถูกด้วย โอเค แล้วก็อันนี้อะไรต่อ อันนี้แล้วกัน ว้าย คือบอกเลยว่า verb to เดา verb to เดาล้วนๆนะทุกคน <laughs> verb to เดาล้วนๆเลย อันนี้แล้วกัน ยาฮู ไม่ถูกครับ ยาฮูไปงั้นแหละ มันไม่ถูกครับ ก็มันไม่ถูกนะครับ ให้ผมทำยังไงล่ะครับ อันขวาสุด โอ้อันขวาสุดถูกครับทุกคน โอ้ save แล้วครับ ด่านที่6ครับ มันคือข้าวปั้น ข้าวปั้นหน้ากุ้งค่ะทุกคน น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะกระโดดไปทางยากนี้แล้วกันนะ ฮึบ อ๊ะ ผมว่าน่าจะเป็นบล็อกแบบกันไม่ให้กระโดด เราต้องกระโดดเป็นสีเขียวให้ได้เลย ซึ่งมันยาก อันนี้ก็ยากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นไปทางง่าย <laughs> เพราะฉะนั้นไปทางง่ายค่ะทุกคน โอเค เรียบร้อยครับผม อู้ มี3ทางให้เลือกด้วยกันนะครับ ผมขอไปทางใบไม้แล้วกัน น่าจะง่ายสุด <laughs> ทางใบไม้น่าจะง่ายสุดนะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว อุ้ยข้างบน เฮ้ย ชิบะไซเคิล แล้วก็มีไอติมอยู่ตรงนั้นนะครับ น่ากินฝุดๆ โดดไปเลยละกันค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนละ จังหวะเนี้ย ขอกินไก่ด้วย เดี๋ยวโดดไม่ถึง กินไก่ก็กลัวจะเลยนะครับ จังหวะนี้ ไปฮะ อ๊ะ โดนอะไรก่อนเมื่อกี้ ขึ้นมาแล้ว โห เสียงมันบั๊ก มันได้ยินถึงตรงเนี้ยเลยอะ ไม่ใช่บล็อกสีชมพูมันไม่ให้กระโดดไปเหรอทุกคน มันดูบล็อกพี่ยังไงก็ไม่รู้อะ ไปแล้ว โอเค กระโดดได้ ว้า มีผู้ให้ด้วย ดีจุงไปครับ ไปต่อ อันนี้ไปไงอะ มีกงมีกล่องอะไรไหม ชนะแล้วเหรอ ไม่น่าใช่ ไปครับ ยาฮู สไลด์ลื่น สไลด์ลื่น เขาจะต้องเขียนว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน ซึ่งเราอ่านไม่ออก <laughs> เขาต้องเขียนว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ มีประตูวาร์ปตรงนั้น ยาฮู สไลด์ลื่นอย่างสนุกเหรอ สไลเดอร์ สไลเดอร์ ไปแล้วครับ เข้าจุดวาร์ปครับทุกคน มาด่านที่ 10 นะคะ ขอ save ก่อนละกัน ด้านขวาของเราเป็นโดนัทนะคะ น่ากินมาก ไปละ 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 โอเค save ก่อน นี่คือช็อกโกแลตใช่ไหม น่ากินอ่ะ ด่าน 11 ครับทุกคน อู้ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก แค่ต้องกระโดดให้ดี แค่นั้นพอ อุ้ย ดูดิ พุดดิ้งน่ากินมากอ่ะ โอ้ย easy ครับ ผม save แล้วครับ เฮ้ย อันนี้เป็นข้าวปั้นหน้าไข่หวานค่ะทุกคน เราขอไปทางง่ายแล้วกัน ดูดิ ทางยากมีกำแพงให้โดดด้วย ไปแล้ว save ครับ อันนี้น่าจะทางยากครับทุกคน ทางยากใช่ไหม เดี๋ยวผมเล่นเองทางยาก ฮึบ อ้า <laughs> กระโดดไม่ไป กระโดดไม่ไปครับทุกคน เปลี่ยนใจละ ไปทางง่ายแล้วกันเอ๊ะ ทำไมไม่กดกระโดดล่ะ คือแบบเราเลือกไปทางง่ายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่ได้เล่นทางยากแล้ว <laughs> เอ้ยโหโดดผิดจังหวะก็ร่วงเนาะเอาตรงเนี้ยโอเค save ครับ กระโดดผ่าน นี่เป็นน้องหิ่งห้อยอุ้ยมีตัว warp อีกแล้วทุกคนวู้ฮู้ warp มาต่อนะคะ ด่าน 17 ค่ะทุกคนหู ตรงนี้อาหารเพียบเลย ทุกคนดูสิโอ้ยมีโดนัทมีแฮมเบอร์เกอร์อันนั้นน่าจะเป็นไก่หรือเปล่า แล้วก็แบบไก่แบบไก่ชุบแป้งทอดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ราดซอสมะเขือเทศอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนอันนั้นน่าจะเป็น ข้าวหน้าปลาแซลมอนนะทุกคนน่ากินจังข้าวปั้นหน้าปลาแซลมอนเหรอเนาะโอเคกระโดดมาแล้วก็อึ๊บเอ้ย เอ้า ติดอะไรก่อนติดอะไรก่อนหืม ติดอะไรก่อนติดไอ้หยังก่อน เอ๊ะ แปลกๆทุกคนพี่ว่ามันแปลกๆพี่ว่ามันมีกลิ่น มันแปลกๆ เอ๊ะ พี่ว่ามันมีบล็อกกันน่ะ มันมีบล็อกกันแน่ๆเลยอะ เมื่อกี้เรากระโดดเหลี่ยมไหนมันถึงผ่านอะรู้สึกจะเหลี่ยมอันนี้โอเคเหลี่ยมอันนี้ผ่านมันมีบล็อกกันน่ะเนี่ยเห็นปะพี่ถอยแล้วมันไม่ร่วงเห็นปะแต่ถ้าถอยตรงเนี้ยร่วงเห็นปะ เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆทุกคนเนี่ยผมถอยตรงนี้คือแบบบล็อกกันเนี่ยเห็นปะนี่คือกดตัว S ยาวๆทุกคนมันไม่มีช่องเห็นปะมันเป็นบล็อกล่องหนแต่อันเนี้ยมีช่องเว้ยที่เรากระโดดมาได้2อันเนี้ยคือมีช่องโดดได้ งั้นเราต้องสุ่มไปอันกลางว้าย อันกลางไม่ใช่ อันกลางไม่ใช่งั้นโดดด้านซ้ายด้านซ้ายทุกคนไปโดดด้านซ้ายประมาณนี้ โดดซ้ายอุ้ยถูก ซ้ายถูกซ้าย2อันปะโอเคซ้าย2อันแล้วอันนี้มาทางสายกลางแล้วกันอุ้ยทางสายกลางถูกครับอันนี้ทางสายกลางอีกไหมไม่ใช่โอเคค่ะทุกคนเราต้องจำ pattern ในการกระโดดนั่นเองนะคะ โหยากอะเนี่ยรู้สึกจะอันนี้เสร็จแล้วมาอันด้านซ้ายเสร็จแล้วก็อันกลางค่ะทุกคนอันกลางเมื่อกี้เราโดดเราไม่ได้ลองไปด้านซ้ายฝั่งนี้ดูอ๋อฝั่งซ้ายก็ไม่ใช่อะ งั้นน่าจะเป็นขวาค่ะอันกลางแล้วก็ลองไปขวาดูโอเคขวาถูก อันนี้ลองไปกลางอีกรอบดูโอเค โอเคน่าจะจำได้นะคะทุกคนอันนี้ขอลองไปขวา ปึ๊บเอ้ยขวาถูก ขวาถูกอันนี้ขอลองมาซ้ายเอ้ยซ้ายถูกซ้ายถูกอันนี้ขอลองไปทางกลางเฮ้ยถูกถูกผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว save ก่อนทุกคนด่าน18นะคะอุ้ยไปไงก่อนอะกระโดดผ่านพรมโอ้กระโดดขึ้นไปเป็นชั้นๆนะคะผ่านพรมไปค่ะทุกคนมันกระโดดได้ก็ไม่ยากไปครับไปครับม้วนม้วนม้วนว้ายอย่าล่วงอย่าล่วงขอแค่นั้นพออย่าล่วงเพราะมันสูงมากค่ะทุกคนเราต้องไปกระโดดใหม่เอ๊ อึ๊บ แหมผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ อาหารที่อยู่ตรงนี้ผมจะกินให้หมดเลยครับ นี่คือแบบพยายามกระโดดแล้วก็กดชิปนะ มันสูงมากเลยนะทุกคน คือตกมันก็ไปโดดใหม่เลยเนี่ย ไม่เอาไม่ตกไม่ตก ไม่ตกครับ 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 save ก่อนครับ โอเค กระโดดตรงนี้ก็ไม่น่ายากครับ ทุกคนกระโดดไปได้เลยนะ เฮ้ยมีกีวียาฮู เอ๊ะ มันคือกีวีปะเอ๊ะ ใช่ปะใช่แหละ ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่ ด่านที่20ครับทุกคนอุ้ยหมุนหมุน หมุนหมุนนะหมุนหมุนหมุนด้านซ้ายน่าจะเป็นหมุนยาก <laughs> เดี๋ยว แล้ววิ่งลงไปทำไมก่อน <laughs> วิ่งลงไปทำไมก่อน หมุนซ้ายน่าจะหมุนยาก ไปครับ โดดหมุนซ้ายเลยครับ ล่วงครับ อันนี้คือล่วงแล้วครับ เอาใหม่ครับ โดดครับปึ๊บ save ครับ เป็นไงโคตรจะเก่งเลยทุกคนโอ้บ้านบ้านบ้าน มีอะไรอ่ะ มีเหมือนว่าจะต้องหาปุ่มใช่ไหมใช่ เหมือนว่าเราจะต้องหาปุ่มนะคะ ทุกคนสำหรับการเปิดเดี๋ยวนะแล้วเขาก็จะบอกว่าหาปุ่มซะนะ เขาจะเขียนว่างี้ใช่เขาเขียนว่างั้นแหละ หาปุ่มซะนะ เนี่ยมีกล่องแบบกล่องเป็นร้อย ไม่มีอาจจะอยู่ชั้น2เขาไม่น่าจะวางไว้ชั้น1หรอก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องเช็คเปิดทุกกล่องนะ เผื่อเขาแบบเขาต้องคิดเผื่อเราละเผื่อเราคิดว่าแบบอยู่ข้างบนแน่เลยแล้วมาหาข้างบนก่อนอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆแล้วปุ่มอยู่ข้างล่าง แต่ตอนเนี้ยขึ้นมาหาข้างบนแล้ว ถ้าไม่มีปุ่มข้างบนนะ จะร้องแล้วนะ จะร้องแล้วนะ เปิดมาไม่เจอสักกล่อง จะร้องแล้วนะ เหลือ6กล่องท้ายนะ ถ้าไม่เจอนี่ไม่ใช่แล้วนะ ถ้าไม่เจอนี่คือแบบคนสร้างแบบกวนแล้วนะ อะไรอะเนี่ย เห็นไหมเปิดทุก <laughs> กล่องแล้วไม่มีเนี่ย เปิดทุกกล่องแล้วไม่มีเนี่ย คืออะไรก่อน อาจจะเป็นห้องลับ นั่นไง ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วว่าตรงนี้จะเป็นห้องลับ เจอแล้วครับ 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 คนเก่งเขาเล่นกันอ่ะเนาะเจอแล้ววู้ฮู้ผ่านมาแล้วครับ เอ้าเขามีขี้ให้เราทิ้งนะทุกคน <laughs> เขาให้ขี้เราสำหรับการมาทิ้ง โอเค ทิ้งขี้ไว้แล้วกันนะคะ ทิ้งขี้ไว้อึ๊บ นี่ขี้ออกมาแล้ว แล้วเราก็กระโดดไปเลยนะคะ ไปแล้วครับ นี่แหละด่าน23ค่ะทุกคน อันนี้เป็นอะไรอ่ะอุ้ยมันคืออะไร เดี๋ยวขอพิจารณาอาหารจานนี้ก่อน คืออะไรอ่ะเหมือนไก่ ไก่หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าไก่ไหม แต่น่ากินมาก น่ากินมากครับทุกคน ไปครับ กระโดดเลยครับ เอ้า ล่วง ล่วงเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย อีกแล้วครับ ล่วงอีกแล้วครับ ไปทางนู้นก็ได้ครับ ไปทางง่ายแล้วครับ ทางง่ายอย่างล่วง <laughs> ทางง่ายอย่างล่วง อะไรกันครับเนี่ย ผมรีบกระโดดไปนิดนึงใช่ไหมโอ้ยรีบ อันนี้รีบ อันนี้รีบของจริง ทำรอบ ทำรอบ ค่อยๆกดกระโดดธรรมดาแล้วกัน ไม่กินไก่ด้วยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระโดดเลยปึ๊บ โอเค save ครับ อันนี้เป็นสเต็กเหรอ ใช่ น่าจะเป็นสเต็กนะคะทุกคน น่ากินมาก ก็จะไปทางง่ายแล้วกันนะ เพราะว่าทางยากมีกระโดดไต่กำแพงอีกแล้ว กระโดดไต่กำแพงคือแบบว่าไม่เอาค่ะ ไม่โดด โดดไม่เป็น <laughs> โดดไม่เป็น ไม่ใช่อะไรคือโดดไม่เป็นค่ะ ไปค่ะผ่านค่ะ แล้วก็ด่าน 25 นะคะทุกคน กระโดดบนคำว่าปลากวนแล้วก็มีมาริโออยู่นะคะ มาริโอเกี่ยวอะไรกับของกินก่อน หรือเขาจะบอกว่ามาริโอกินเก่ง มาริโอชอบกินหรือเปล่า บางทีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยว คนสร้างเขาอาจจะอยากสร้างเฉยๆก็ได้ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรคนสร้างบอก ก็แค่อยากสร้างเฉยๆ ฉันคิดไม่ออกแล้วว่าฉันจะสร้างอะไรดี อะไรอย่างงี้หรือเปล่า อู้ไต่เถาวัลย์นะคะทุกคน โอเค ต้องกระโดดไกล ว้าย ตกลงมาโดนพุดดิ้ง พุดดิ้ง save ชีวิตเหรอ เฮ้ย กระโดดยากอ่ะ ติดอ่ะ ติดอ่ะ โดดยังไงให้ถึงก่อน กินไก่แล้วก็ยังไม่ถึง กินไก่แล้วก็ยังไม่ถึงอ่ะ หรือว่าเราต้องไปยืนบนบันไดก่อน เมื่อกี้มันเหมือนจะมีบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อ่ะทุกคน โห ไม่ด่านหลังๆมันยากจังอะ ด่านหลังๆมันดูยากจุงเบยอะ ฮึบ ว้าว เลยเลย <laughs> เร็วเกิน เร็วเกิน เลยเลย เอ้ย ไม่บอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอสุดจนอ่อนใจ เฮ้ยผ่านแล้ว ผ่านหรือเปล่า อย่าโดดพลาดก็พอ โอเค ลงมาครับ หุ้ยทุกคน เส้นชัยแล้วใช่ไหม ยาฮู เย้ โอเคค่ะทุกคน ถ้าเราชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ